สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับเป็น E สอง สอง คือ E สองร้อยนะครับ W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับลูกค้าแจ้งมาว่ามีกุญแจดอกเดียวนะครับและรีโมทยิงไม่ได้นะครับต้องการทำกุญแจเพิ่ม ช่างกุญแจเอชิน โปรแกรมดอกใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมทั้ง ตัวระบบ center lock นะครับเรียบร้อยนะครับจะทดสอบก่อนส่งมอบเข้ามานะครับ ตัวเดิมนะครับไม่สามารถกดได้นะครับเงียบกริบเห็นไหมครับ อ่าเราจะทดสอบของเรา อ่าตัวเดิมนะครับใช้ไม่ได้ตัวใหม่ ล็อก unlock อ่าเข้ามาตรงนี้หน่อยจะชัดหน่อย อ่าชัดๆนะครับนี่คือตัวเดิม กดไม่ไปนะครับตัวใหม่ ล็อก unlock โอเคมา test start กันนิดนึง โอเค ก่อนอื่นเพื่อความปลอดภัยดูตำแหน่งเกียร์ P เหยียบเบรกเสียบกุญแจบิด on สตาร์ทติดเรียบร้อย เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอก Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มสามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่มีรถ mobile support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโอเคมาตามเข้ามาส่งมาให้ลูกค้าหน่อย ครับพี่ ผมมากุญแจหน่อยทดสอบยิงรีโมทก่อนนิดนึงนะครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่ามาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย โอเคไฟขึ้น โอเค test start ดูเฮีย test start หน่อย test start หน่อย
เอาเปิดหลัง
เปิดหลังได้เปิดค้างไว้ โอเคหลังขึ้นนะครับ ระบบเต็มสูบเลย
ครับ
อ่า test start หน่อย test start หน่อยเพื่อความชัวร์ ยังไม่เข้าอ่ะยับบ้า โอเค เรียบร้อยสมบูรณ์แบบขอบคุณครับ